คุ้มอ่ะ แต่ก็คุ้มอ่ะ นี่มันยังจะออกไปอีกเยอะอยู่นะนี่ นี่ตรงนี้ก็ที่ดิฉันนะนี่ ตรงนี้ก็ที่ดิฉันนะไอ้ที่เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันยังจะกว้างอีกนะ มันยังไม่ได้ล้อมรั้วเฉยๆเดี๋ยวล้อมรั้วที่ออกไปอีกตั้งเยอะนะ ตอนนี้เราถมไปไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวที่มันเดี๋ยวดินมันไป เข้าที่เขา ก็เลยถมไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวล้อมรั้วแล้วมันต้องถมดินเข้าไปอีกนะให้เต็มพื้นที่เลยนะเนี่ย เนี่ยไอ้ที่เขียวๆเนี่ยเพราะว่า เพราะว่าที่มันอยู่ติดกันเลยเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยยาวไปเนี่ยเนี่ยที่เป็นแนวต้นกล้วยนั่นน่ะ เนี่ยฝั่งเนี้ยที่ดิฉันหมดเลย เดี๋ยวจะต้องต้องทำกำแพงก่อนมันถึงจะถมได้ค่ะ ถ้าไม่ทำกำแพงมันถมไม่ได้ เดี๋ยวดินมันทะลัก เกือบสามไร่ค่ะสองไร่ สองไร่สามงานกว่าๆสี่งานมันหนึ่งไร่ใช่ปะล่ะก็นี่มันสองไร่สามงานกว่าๆก็เกือบสามไร่ ใช่ถ้าถมที่จะกว้างออกไปอีกเยอะเหมือนกับอันเนี้ยเหมือนกันตอนแรกที่ยังไม่ได้ถมอะที่มันดูแบบเนาะ เฮ้ยเอาถุงอันนี้มาให้ก่อน เอาถุงอันนี้มาให้ก่อน ไอ้ตา ไปเอาถุงอาจารย์เบียร์ถุงอยู่ตรงข้างล่าง อยู่อยู่ตรงอยู่ตรงบ้านชั้นล่างอ่ะ กลับไปช่วยขายทุเรียนกวนหน่อยนะ สักหนึ่งออเดอร์ ตัวนี้ นี่ทุกคนที่เนี้ยที่แรกก็ดูเหมือนแคบนะแต่พอแต่พอเราทำกำแพงกันดินแล้วเราถมถมให้เต็มพื้นที่อ่ะกว้างมาก ตอนแรกก็ดูเหมือนแคบจัง
ที่เฉพาะที่ตรงนี้เท่าไหร่นะลืม
ฮะ
เฉพาะที่ที่ซื้อมา
อันนี้เหรอสามไร่สามไร่หนึ่งงาน
ฝั่ง ไม่เท่าไหร่
ไหน อันนี้มันมีที่แม่อยู่ด้วยไงมันมีที่แม่อยู่ครึ่งหนึ่งซื้อมาเจ็ดแสนห้าเอง
โอ้ย
ถูก ก็มันมีที่แม่อยู่ด้วยมันแค่ซื้อที่ไร่ครึ่งเอง
แต่ฝั่งฝั่งนี้แพงมาก
ฮะ
ฝั่งนี้แพง
แพงอันนี้ซื้อมาสามล้านห้า
อ้าวแม่เป็นไรอ่ะ
ฮะ ฝากดวงตรงนะ <laughs> ที่นี่ไม่รับฝากดวงค่ะ รับแต่ฝากเงินอย่างเดียวค่ะป๋าขา อ่ะไปไปก่อน
เอาพี่หมออ้ามหมอ
ไม่ใช่เออพี่แท็กพี่แท็ก
แล้วมีแค่นี้ใช่ไหม
เออนี่แหละอ่ะไป
เออต้องถามให้หมดก่อนเดี๋ยวได้มาเอาอีก
ขับเป็นเพื่อนหน่อย เขาจะเดินไป
ได้
ทุกคนดิฉันจะเดิน ดีๆเดี๋ยวล้ม
เย้
ทำอะไรให้มันดีๆบ้าง
อย่ารู้มากเลย
วายพี่แท็กมาโอ๊ยป่าเข้ามาแซวดิฉันบ่อยจะตาย
ใครอ่ะป๋าแท็กเหรอ
พี่แท็กน่ารัก
พี่แท็กเหรอ
พี่แท็กเป็นดาราที่น่ารักมาก
ใช่รอด้วย
อืม <laughs> เธอก็เคยไปรายการเขาแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ไงครับ
ที่เราไปสัมภาษณ์นะไง
ใช่แล้ว แกเป็นนักเรียนดีเด่นนะ
เหรอ
ใช่เข้าห้องเรียนทุกวันขอติดตาม
เข้า <laughs> ห้องเรียนทุกวัน หมายถึงเข้าห้องเรียนโหนกระแสเหรอ
ใช่ <laughs>
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตัวจริงหล่อไหมดูดีมากเลยค่ะ ดูดีมาก เออ มีคนบอกไปปุ๊บแยกปั๊บอ๋อ ไปปุ๊บเลิกปั๊บ
อะไรนะ
<laughs> ไปปุ๊บแยกปั๊บ ป่าแท็กบอกไปปุ๊บแยกปั๊บ
อ๋อตอนนั้นอ่ะนะ
อืม ดังนั้นเราก็ไม่ต้องไปแล้วเนาะ <laughs> ทุกคนดูสิ ทุกคนขโมยจากทุกคนขโมยไอ้นี่ดิฉันไปกันหมดเลยอะ
ยานพาหนะ
แล้วดิฉันก็เดิน ช่างเป็นสุภาพบุรุษจริงๆอะไร
กระท่อม
ฮะ
กระท่อม
อะไรกระท่อม
นี่ไง
จะตกใจทำไม ก็กระท่อมเขาไว้ตัดยาง อุ้ยรอด้วย เดี๋ยวโดนถีบ เดี๋ยวโดนถีบ ทุกคนฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ โอ้ไม่วิ่งหรอกพี่นัตตี้แค่เดินก็จะไม่ไหวแล้ว กลางคืนก็จะ เปลี่ยวๆนิดหนึ่งนะคะแถวนี้ แต่ว่าดิฉันอยากเดินไงเมื่อกี้กินส้มตำไปก็เลยแบบ เดินหน่อยออกกำลังหน่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพานางไปไปกินข้าวนอกบ้านค่ะทุกคน เพราะแม่ไม่อยู่เดี๋ยวตื่นอาบน้ำแล้วก็ ไปกินข้าวกัน เดี๋ยวเอา ปอร์เช่ไป ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะคะทุกคนจ๋า ไม่เลี้ยงค่ะสุนัขฟันพันพันโต ถ้าเลี้ยงต้องเลี้ยงไม่ดุไม่อยากเลี้ยงหมาดุ หมาดุแล้วเดี๋ยวมันกัดเขากัดอะไรเพราะว่าบ้านเรามันมีคนไปมาตลอดไง เดี๋ยวเราไม่มีได้ดูไม่ได้แลแล้ว หมาเราไปกัดคนอื่นเขามันอันตราย
เขาไม่ให้เลี้ยงหมาดุครับเพราะว่า จะดุอยู่แล้ว
มันอันตรายไม่อยากเลี้ยงหมาไม่อยากเลี้ยงหมาดุถ้าเลี้ยงต้องเลี้ยงหมาตัวโตแต่หมาใจดีอ่ะ
เจ๊ดูหมามันมอง
มันอันตราย
โกเด้น
มันอันตรายเออโกดงโกเด้นอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอะไร
ไม่ต้องไม่ต้องมาสำรวจ
เอาเลยเอาเลย
ไม่ต้องมาสำรวจ
โอ้ยเจ๊มันดึก
เฮ้ย เออเอาเฮ้ย
เจ๊เร็ว
อะไรล่ะ
เดี๋ยวตะพวงมา
ตะพวงอะไรอีกอะ ตะพวงดูหนังผีมากเลยตะพวงมา ที่หยดสามเข้าเมื่อไหร่นะตุลาเหรอ
วันที่หนึ่ง
วงการส่งก็ไม่แผ่วเลยทุกคนเอ้ยมีเรื่องให้ลุ้นตลอด หนึ่งตุลา
หนึ่งตุลา
เดี๋ยวหลังวันเกิดค่อยไปดู กลับบุรีรัมย์วันไหนวันที่สามเหรอ
วันที่สามสี่อ่ะได้ไหม
เอางั้นกลับวันที่สี่แล้วกัน
ได้
เดี๋ยววันที่สามไปดูหนังก่อน วันที่สี่เดี๋ยวไปส่ง
ไปส่งที่ไหน
บุรีรัมย์ไง
เย่อุ้ยไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
เอองั้นไม่ไปแล้วเดี๋ยวส่งที่บขส <laughs> อ่าให้เลือก
ดีอ่ะไปส่งที่บุรีรัมย์ดีกว่า
เออเห็นไหมล่ะ
ได้ไปรับปริญญาเพื่อนหน่อย
ก็เขาไม่ไปตัวเองก็ไปสิ
ไม่หมายถึงฟอร์ดไง
เออ
อ้าว พี่ปัดกินอีกแล้วเหรอ
<laughs> อีฟอร์ด กินอีกแล้วเหรอสิวะ
เพิ่งจะนั่งกินเมื่อกี้นี้
ก็มาทีไรรอบแรกมาเจออยู่ในครัว
อันนั้นทำ
เอาเหรอ
เออ
เฮ้ย
เป็นคำทักทายที่ไม่สุภาพเลยนะ กินอีกแล้ว เหรอ
ดูแลหน่อย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ทำไม ฮะ ทำไมเออ
ไม่ค่อยกล้าลงแล้ววันนี้โดนรถชน
อันตรายนะระวังนะ อยู่ใกล้ถนน ทุกคนถึงบ้านแล้วเนี่ยเห็นไหมเดินถ้าเดินจะใช้เวลาเยอะหน่อยถ้าขี่รถจริงๆอะสองนาที ไอ้ตาทุเรียนกวนอยู่ไหนวะ
อยู่หน้าบ้าน
เออโอเค เดี๋ยวจะ ขายทุเรียนกวนหน่อยเพราะว่ามันมี เหลืออยู่ไม่กี่ออเดอร์ ใช่อันนี้หลังที่อยู่ปัจจุบัน
โอ้ย
อุ้ยทำไมมันอ้วนจังเลยเนี่ย
เอ๊ะจะถือ จ้าแม่ถือกันไกลไว้ไหนอะ
อ่ะ
เดี๋ยวเปิดเออเปิดไฟเออเปิดละ
ไม่รู้
เปิดเปิดไฟตรงนี้ เดี๋ยวเปิดไฟ ไม่เดี๋ยวเปิดเองเดี๋ยวเปิดมั่วเออ
เอา
ไม่ใช่ไม่ใช่
เมื่อกี้ติดแล้วนี่
นี่
เดี๋ยวจะเปิดเองเดี๋ยวเปิดมั่ว
ไหน
นี่อันนี้บ้านเดิมค่ะทุกคนนี่ นี่
โลกที่บ้าน
นี่
เหนื่อย
นี่นี่นี่
เหนื่อยไปจักรยานเหนื่อยมากโอ้ย
นี่
เรียบร้อยนะเรียบร้อยนะ เห็นไหมเรียบร้อยนะ
ร้อยไหม
หลังนี้สร้างหลายปีแล้วค่ะ พ่อกับแม่เขาสร้างที่แรกมีแค่หนึ่งห้องนอนแล้วก็ ต่อเติมขยายไป ขยายข้างหลังไปอะไรไป
เรียบร้อยแล้ว
ขยายต่อเติมข้างหลังตอนที่ดิฉัน ตอนที่ดิฉันสึก
เออนี่เห็นไหมเนี่ยมาดูตัวอย่าง
ก็ทำห้องเพิ่มข้างหลัง
นี่นี่
อ๋อเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
เออต้องทำให้มันเรียบร้อยนี่
นี่
นี่
เออ
น้องเรียบร้อยนะ
เออ
นี่อันนี้เอาไปให้ปัทมาเลย
อะไร
เดี๋ยวใบภาษีอ่ะอย่าลืม
เราเพิ่งส่งมายังไม่ได้แกะ
เอาเอาไป
เออแกะแล้วก็เอา
เอาไปเลยไปให้ปัดจัดการเลยไป
ถ่ายไปเดี๋ยว
ไปเลย
ต้องเราต้องยื่นภาษี
ไปไปปัดเลย
ทวงแล้วทวงอีกกว่าจะได้แต่ละอัน
ต้องทวงนะเพราะว่าแล้วก็ติ๊กเลยอันไหนอันไหน ได้แล้วอันไหนยังไม่ได้ไม่ได้ก็ต้องจี้ พอเวลาเราโดนปรับอ่ะมันไม่ได้โดนกับเรา
ไปเที่ยวที่มาล้างตีสะอาดยัง
เออเออเอาเลยแม่เอาเลย
อ่ะเช็คก่อน
เอาเลยเอาเลย
เออ
เออเออ
ล้างให้สะอาดนะตีน่ะ
ล้างหรือยัง ให้มันสะอาด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล้างหรือยัง <laughs> เอาเลยแม่เอาเลย
ไม่เปื้อนเลย
เออ
เออแล้วเอากรรไกรมาไว้ที่ไหน โอ้นี่
เอาพี่แวรี่ล้างตีนก่อน โอ้ยอะไรเพื่อนตีนโอ้ย
เออล้างแล้วยังเนี่ยแก เดินนอกบ้านต้องล้างตีนนะ
อย่าทะลึ่ง อย่าทำหน้าทะลึ่ง
ไอ้กล้วย
ให้มันดูดีๆหน่อย <laughs> ทำหน้าดีๆเก็บปากดีๆเอาปากข้างล่างออกมา <laughs> เอาปากข้างบนออกมาด้วย <laughs> ไม่ต้องเม้ม
เอาแบบนี้ เอาแบบที่เคยชอบทำ
นางทะเลนทุกคน นางทะเลน อันนี้ก็ห้องเชือด โอ้ยไม่ใช่ห้องนอน อันนี้ก็ห้องนอนค่ะ นี่เห็นไหม อันนี้ก็น่านอน จุบจิบกรุบกริบไป นะคะ เดี๋ยวค่อยไปแต่งที่บ้านใหม่อันนี้ก็พอแบบอยู่ๆไปก่อน กรุบกริบกรุบกริบ อุ้ยนอนให้มันดีๆ
อ้าว
ไปปุ้ยไปกับแม่ดีกว่าแม่จะขายทุเรียนทุเรียนกวนจะขอความเมตตา กรุณาจาก เอฟ ซี เขาอุดหนุนทุเรียนกวนหน่อย เพราะว่ามันเหลือแค่ประมาณไม่กี่ออเดอร์ มันจะหมดนะเอา เอามาที่ลูกมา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 
บ้าทำไมน้องอีกอะ เออเออดูสบาย
ไหน
สบายไม่ให้น้อง
ไหนอะ
ไม่ให้น้องได้หูจริงไงนี่ ตบน้อง
กาบาอย่าไปทำน้องอ่ะ ไหนอ่ะ
นี่มาดีแล้วก็ตบตบแล้วก็วิ่งหนีมานี่แล้ว
กินคอลลาเจนหรือยังกินไปแล้วค่ะ กินไปแล้วจ้ากินไปแล้วจ้า ใครขับรถไปไหนวะ ทุกคนติดตามช่องนี้หรือยังคะ ทุกคนค่ะอุ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้เอาไฟตรงนี้ไม่ต้องเปิดข้างหลังเนี่ยใครเปิดเนี่ย
ใครเปิดแล้วแม่ไม่ได้เปิดเนี่ย
เปิดทำไมข้างหลังนี่ไม่ต้องเปิด
แม่ไม่ได้เปิด จะปิดเอาเอง
สีมันแย่งกัน โอ้โห สวัสดีค่ะ